จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับรายการสุดหรรษาพาหัวร้อนครับผม มึงติดกูแจกแต่ถ้ากูแหกมึงเจ็บนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมเป็นประเดิมตอนแรกเลยนะฮะประเดิมมึงติดกูแจกนะครับผม engine ใหม่เลย และสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยดูรายการนี้มาก่อนนะฮะง่ายๆเลยครับผมผมจะเปิดรับสมัครหน่วยกล้าตายจากทางบ้านนะฮะส่งมาเลยครับผมอยากให้ผมตีตัวไหนให้นะครับบวก 5 ขึ้นไปมูลค่า 30 ล้านขึ้น ถ้าบวกติดก็ผมรับไปเลย 20,000 cash นะฮะแต่ถ้าบวกแตกซวยตัด <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมมานูเอลนอยเออร์ผมไม่เคยตีนอยเออร์มาก่อนเลยนะครับผม5บวก2นะครับผมถ้าติดบวก 6 ประมาณกี่ล้านวะตะกี้เห็นแวบๆนะครับ50-60 ล้านมั้งบวก 5 27 ล้านเองเหรอทำไมถูกจังเลยนะฮะเฮ้ยนี่เปลี่ยนเป็น GK ด้วยนะครับมัน GK อยู่แล้ว <laughs> มุกอะไรเนี่ยตีเลยตัวแรกต้อนรับ engine ใหม่แตกอยู่แล้ว มาเลยแตกแตกแตก ต้อนรับ engine ใหม่ engine ใหม่ yes ตัวแรกแตกเรียบร้อยแล้วนะครับผมมานูเอลนอยเออร์นะครับ กูคืนให้นะครับบวกหนึ่งก็ยังดี ตัวที่ 2 กันเลยนะครับ ยาย่าตูเล่ครับผม5บวก2ถ้าติดบวก600 ล้านยัดแค่แล้วคนนี้นะฮะ มูลค่าทีม 1,400 ล้านครับผม โอ้โห รวยใช่ย่อยนะมึงเนี่ย โอ้โห มีซามูเอลเอโต XI ด้วยนะ รวยใช่ย่อยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูจะทำให้มึงจนเนี่ยแหละไอสัตว์ <laughs> มาเลย ยาย่าตูเล่ มา ยาย่าหรือจะสู้ณเดชน์เย้ <laughs> มาเลยณเดชน์ วิค้าง ค้างครับ ค้าง <laughs> บอกแล้วยาย่าหรือจะสู้ณเดชน์ <laughs> ทำไปได้มันค้างครับตะกี้มันค้างครับโอ้โหกู้คืนแหกเย็ดแม่จนทันตาเห็นนะฮะสมใจ <laughs> คนต่อไป ตัวต่อไปนะครับผมโอ้โหตายแล้วส่งมาได้ยังไงเนี่ยคาริมเบนเซม่า5บวก1 5บวก1ตายน้องๆส่งมาได้ยังไงไม่กลัวแตกหรือยังไงครับถ้าติดบวก6 92 ล้านนะแต่ไม่ต้องดูหรอกมันไม่ติดหรอกเชื่อพี่ดิประสบการณ์พี่สูงมันไม่ติด ยังไงก็ไม่ติด นะ <laughs> อย่าติด อย่าติด อย่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง <laughs> ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเว้ย กูบอกแล้วว่าส่งมาได้5+1ใช่ป่ะ5+2 5+3ยังแหกเลยอุ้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 ยกูคืนอุ้ยอุ้ยอุ้ย แค่กูคืนได้บวก3นะครับก็ถือว่าเจ็บน้อยหน่อยนะครับแต่ก็เจ็บอยู่ดีนะฮะ <laughs> โอ้คนนี้มีแต่นักเตะบวก3ทั้งนั้นเลยดูดินักเตะบวก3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 ทั้งนั้นเลยนะฮะไหนๆก็สะสมนักเตะบวก3นะครับผมพี่ก็จัดให้แล้วนะฮะเบนเซม่าบวก3นะฮะ <laughs> ต่อไปคนสุดท้ายครับผมตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมต้อนรับ engine ใหม่เพื่อนๆมึงตายหมดแล้วนะครับ <laughs> เหลือรอดอยู่คนเดียวนะครับผมแซจิโอลามอสนะครับ4+1 ท่าติดบวก5 120 ล้านนะครับบวก5ได้นะครับผมเพราะว่าผมบอกว่าบวก5ขึ้นไปใช่ไหมก็ตั้งแต่บวก5ขึ้นไปนะครับเห็นมีคนส่งมาแต่บวก6นะผมก็เลยจะบอกว่าบวก5ได้นะครับได้นะครับมา4+1ครับผมมาเลยมาเลยลามอสลามอสลามอสวิ4+1เอาจริงมันก็มีโอกาสน้อยมากนะแต่ผมเคยตีครับผมเคยตีติดครับ4+1นะฮะแต่ว่ามันโอกาสมันน้อยนะ มา เลย เย้ ทำบาปแล้วเว้ย ต้องอย่างนี้สิวะโอ้ยเฮียกูคือแหกโอ้โหตายแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่แล้วครับ โอ้โหโอเคครับผมจบไปแล้วนะฮะ4ตัวต้อนรับ engine ใหม่เปิดศักราชใหม่นะครับผมได้อย่างสวยหรูนะครับตี4ตัวแหกเรียบเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับเอาครับผม ดาวิดปิยา อย่าติดนะเว้ย อย่าติดนะเว้ย อย่าติด อย่าติด อย่าติดอ้าวโอ้เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วไอ้ติด เชี่ย แล้วกูโอ้ my god